สวัสดีครับนางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบอีกเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดักเบ็ดอีกเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนหมายครับ วันนี้จะมาอยู่แถวๆบ้านสิงห์ครับพี่น้อง ก็มากับทีมงานครับผม
ครับผมรู้ดับแนวครับ
ครับผมด้านสายเจ้าครับ ครับผมเสียวารถเกี่ยวครับ
ครับ ผมพันทินสายเสียบครับ
คู่กี่บาท
หนูวันนี้วันอะไรวะ
วันพฤหัส
ทำไมเห็นเขาไปวัดเต็มเลยวะ
วันพุธ
เอ้ยวันพุธ <laughs>
ฮะ ทำไมเห็นเขาไปวัดเต็มเลย
วันพระ
แม่นเนี่ย
วันพระใหญ่
อะไรมาใส่เบ็ดวันพระนี่นะ
อ้าวใครเรา
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
บอกว่าเหยื่อตัวใหญ่ให้สั่งนี่ไวจริงๆเลย
<laughs>
ยังไม่ทันขยับเลยสั่งแล้วเหยื่อนั่นหมอใหญ่
โอเควันพฤหัส
เหยื่อมาเราก็จะเป็นต้องใส่แล้วนี่
จำเป็นต้องใส่นะเด้ไม่งั้นเหยื่อก็ตายเอง
พระก็กินปลาคือกันนั่นแหละลองต้มไปให้บะ
เอา
มดเหลือแต่กลาง
<laughs> เอาติดตามชมพี่น้องว่าใส่เวทวันพระเราจะทำบาปขึ้นไหมครับผม
มีใครทำบาปขึ้นที่สุดเลย
เดี๋ยวติดตามไปชมกันเลยครับ นี่ก็เป็นเบ็ดใส่ในนาครับพี่น้อง ความยาวที่ผมใช้ก็อยู่ที่120เซนครับ เหยื่อที่ผมใช้ครับ วันนี้ เป็นเหยื่อลูกฮวกครับนี่ครับ ตัวใหญ่พอสมควรอยู่ครับ วันนี้ก็วันพระดาเห็นหนูดับแนวว่าครับ ผมก็ใส่ติดเมนเลยครับนี่ บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรอติดตามผลงานครับผมว่าจะมีให้พี่น้องได้ชมไหมครับ อาจจะเสียงลมแรงนิดหนึ่งเด้อพี่น้องอยู่กระทุ่งครับผม วิธีเกี่ยวเหยื่อลูกฮวกครับพี่น้อง ใช้หัวแม่มือครับกดหัวเข้าไว้ครับแล้วก็เกี่ยวที่โคนหางครับ นี่ครับ ไปครับ ได้เวลาพาพี่น้องไปยามเบ็ดแล้วครับ ไม่รู้จะมีแต้มไหมพี่น้องเพราะว่าวันนี้ก็วันพระครับ ไม่รู้จะทำบาปขึ้นไหมครับผม ไปเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ คันแรกไม่เห็นครับพี่น้อง คันที่สองเหยื่อก็ยังอยู่ครับ โอ้ดูรอยพี่น้อง เปลี่ยนเพราะปั่นถนนลาดยางครับ อันนี้น่าจะเป็นรอยแฟกุกขี้เล็กครับมาใส่เอานี่มีรอยฟาดเหยื่อครับผมเหยื่อรุดหาย เดี๋ยวผมเสียบเหยื่อแป๊บนึงครับ เอาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกครับ เป็นปลาช่อนครับใส่สวยเลยพี่น้องนี่ ผมไม่ได้เอาอะไรมาใส่ครับ แต่ผมถอนคันเลยแล้วกันครับ ค่อยมาใส่ทีหลังครับ ครับ เห็นไหมครับ โอ้พี่น้องแต้มสองครับนี่เป็นปลาไหลครับ ยังไม่ตายด้วยครับ ปลาไหลไส้ใหญ่ครับผม แต้มสองครับ เดี๋ยวติดตามกันไปอีกครับผม มาแล้วครับแต้มที่สามครับเป็นปลาอะไรครับผมเดี๋ยวไปรุ่นดูครับ ดึงที่เบาๆพี่น้องโอ้ ปลาดุกครับปลาดุก โอ้โห เป็นปลาดุกไส้สวยครับ นี่ครับปลาดุกไส้สวยครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูเซียนทีนสายเสียบครับวันนี้ก็ดักเบ็ดในห้วยครั้งแรกครับพี่น้อง ซึ่งทีนสายเสียบก็ไม่เคยดักในห้วยสักครั้งครับ ดักแต่ในนาในนาก็ดักอยู่ 2-3 คลิปครับ ที่ได้ไปดักในห้วยวันนี้ก็เราไม่ได้มาดูหมายครับพี่น้องแล้วน้ำในนาไม่มีครับเซียนทีนก็เลยลงไปดักในห้วยครับติดตามครับว่าเซียนทีนสายเสียบเราจะมีแต้มให้พี่น้องได้ชมไหมครับเพราะว่าการเลือกหมายในห้วยกับการเลือกหมายในนามันต่างกันครับผมเดี๋ยวติดตามครับ
นี่นะพ่อ ปลาไหลกินนี่นะ วะดึงยวบยวบเลย
ไหน
นี่ดิ โอ้ปลาช่อนน้อย
โอ้ ชนน้อยจริงๆด้วยดินี่เอ้าในเมืองที่ก็ใส่แล้วนี่
ใช่ครับ
อ้าว มาแล้วครับของเซียนทีนสายเสียบครับแต้มแรกครับผม
ที่ไปในเฟีย
<laughs> เรียบร้อยครับแต้มแรกครับผม ปลาอะไรทีนดึงอยู่นะ
ปลาหมอ ปลาหมอใหญ่
ปลาหมอมันคือดึงแรงแท้ โอ้ปลาหมอจริงๆครับนี่ปลาหมอใส่สวยเลยครับ เอาวด แต้มสองครับผม ของเซียนทีนสายเสียบครับ
นี่ดิเดี๋ยวมัน
ปลาอะไร
ปลากดครับ
<laughs> ปลากดน้อย
ใส่มาตรฐาน
ใส่มาตรฐานอีกแล้ว เอาปลดดีๆนะปลากดนะ
โอ้
<laughs> เรียบร้อยครับ นั่นแหละปลากดกินมันจะบิดเป็นเกลียวอย่างนั้นแหละเหมือนปลาลำพองเลยมันต้องคลายสายออกดา
พอนี่ดึงอยู่นี่ ดูวะ
ไหนปลาอะไร
โอ้ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่นี่
กดขันยวบๆเลยเอาปลดเดี๋ยวจะหลุด อย่าค่อยๆดึงขึ้น เดี๋ยว ปลดใส่ถุง ระวังจับดีๆนะ แต้มที่3นี่เนาะ ก็มีแต้มให้พี่น้องได้ชมอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ทีมงานก็ได้กลับบ้านหมดแล้วครับเพราะว่าไม่มีที่ใส่ครับน้ำในนาไม่มีครับไม่มีใครได้มาดูหมายก่อนครับผมตอนนี้ก็เหลือผมอยู่กับเทียนทีนครับแต่ก็ยังใส่อยู่พี่น้องเดี๋ยวมาเก็บเช้านู่นแหละครับ เดี๋ยวผมพามารุ่นตอนเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม นี่พี่น้องครับ ดึงแรงๆเลยครับเดี๋ยวไปรุ่นครับว่าเป็นปลาอะไรครับผม โอ้พี่น้องนี่เห็นไหมครับ โอ้ ปลาฉลาดครับ นี่ครับไส้ใหญ่ครับ ครับพี่น้องเทียบกับฝ่ามือผมครับ เท่ากันเลยครับผม เดี๋ยวติดตามไปอีกครับ เสียงปลาตีอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูครับ ปลากินเบ็ดไหมครับ โอ้โห ใช่จริงๆด้วยพี่น้อง เห็นไหมครับผมบอกแล้วใส่น้ำตื้นมีตัวครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ ใส่สวยครับปลาช่อน นี่ครับ เดี๋ยวผมปลดแป๊บนึงครับ นี่ก็มีเสียงตีครับพี่น้องไปรุ่นครับนั่นพี่น้องเห็นไหมครับ ผมใส่น้ำตื้นๆครับนี่ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะพี่น้องถ้ามีตัวไม่มีเหลือครับ อันนี้ก็เป็นปลาดุกครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดแป๊บหนึ่งครับ มูพี่น้องปลาอะไรครับมันปลาเนื้ออ่อนเลยครับโอ้ใช่จริงๆด้วยพี่น้องในนาก็มีปลาเนื้ออ่อนครับตอนแรกผมว่าจะมีอยู่แต่ในห้วยขึ้นมาแต่มาไรเนาะนี่เดี๋ยวผมปลดก่อนครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาพาพี่น้องมากู้เบ็ดแล้วครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผมว่าช่วงเช้าเราจะมีปลาให้พี่น้องได้ชมไหมครับส่วนเซียนทีนก็แยกไปกู้อีกบอนหนึ่งครับผมถ้ามีเวลาคงได้ไปถ่ายให้พี่น้องดูครับ โอ้พี่น้องคันนี่งอละงงเลยครับอยู่ไหมน้อนี่ เดี๋ยวลองไปรุ่นดูครับ โอ้ น้องอยู่ครับ โอ้นี่ แต่ตายครับนี่ ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องโอ้ตัวนี้เกือบโลครับ เสียดายที่ตายครับ นี่พี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนอีกแล้วครับผม แถวนางรองจะเรียกว่าปลาลำพองครับ บางที่จะเรียกปลาเสื่อมครับนี่ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง กู้เบสเซ็ตแล้วครับ ผลงานสองคนพ่อลูกครับ รอบเช้า ก็ผลงานขนาดนี้ถือว่าไม่ผ่านครับ แต่ก็พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับ ยังไงก็ คลิปนี้คงต้องลาพี่น้องสำนี้แหละครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ